ท่านประธานจัดงานท่านกรรมการท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพยิ่ง วันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในวันหนึ่งซึ่งคณะกรรมการ ซึ่งนำโดยท่านนายกท่านอุปนายก ได้มาพบผมที่สำนักงานนะครับ แล้วก็ กล่าวเป็นเชิงทาบทามให้ผมรับรางวัล ผมก็ไม่ทราบหรอกว่ารางวัลอะไรนะครับ แต่พอเอ่ยมาว่าเป็นรางวัลมนุษยสัมพันธ์ ความรู้สึกแรกของผมนั้นผมรู้สึกตกใจก่อน เพราะตามปกตินั้น ผมค่อนข้างจะปากจัดนะครับ จะไปบรรยายที่ไหนนั้นผมไม่ค่อยพูดเพราะๆหรอก บางครั้งก็ดู ไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับเป็นที่เรื่องเรือกันในวงการ ผมก็เลยถามท่านทั้งหลายว่าเอ๊ะผมเหมาะเลย ที่จะรับรางวัลนี้นะครับเพราะว่าดูดูแล้วไม่ค่อยสร้างความสัมพันธ์อะไรเท่าไหร่นะกับผู้คนอยู่รอบๆโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ร่วมงานนั้นเป็นที่รู้นะครับโดยเฉพาะลูกสาวท่านกรรมการที่ร่วมงานกับผมนั้นก็คงจะเป็นประจักษ์พยานได้ผมเป็นคนค่อนข้างจะดุ แต่เมื่อได้รับความอธิบายแล้วนอกเหนือไปจากลักษณะมนุษยสัมพันธ์ซึ่งเป็นความเข้าใจโดยทั่วๆไปแล้วนั้น มันบ่งบอกหมายถึงบุคคลที่ได้ทำประโยชน์ ให้กับสังคมอะไรๆต่างๆพร้อมไว้ด้วย ในเรื่องนี้ก็คงจะพอยอมรับได้นะครับเพราะตลอดชีวิตนั้น ก็ดูเสมือนกับว่า ไม่ค่อยได้นึกถึงตัวเองเท่าไหร่นะครับไม่มีเวลา แต่ว่าได้ทำงานให้กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ผมได้หวนไปนึกถึง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วันที่ ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริณ วันนั้นในปีนั้นได้มีโอกาสเข้าไปถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีแรก หลังจากที่ได้ดำรงตำแหน่งสักระยะหนึ่ง จะมีรับสั่งให้เรียกเข้าไปเฝ้านะครับ ผมจำได้เป็นอย่างดีเลยว่าประโยคที่ ได้รับพระราชทานในวันนั้น เป็นประโยคที่ยิ่งใหญ่ เป็นประโยคที่ลึกซึ้ง เป็นประโยคที่ฝังอยู่ในหัวใจของผมจนกระทั่งบัดนี้และคงชั่วกาลนานนะครับ และพร้อมกันนั้นผมก็ไม่ต้องการที่จะเก็บประโยคนี้เอาไว้คนเดียวด้วย ผมอยากจะเอาประโยคดังกล่าวนี้ซึ่งเป็นประโยคที่เป็นมีค่ายิ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น นำมามอบให้เป็นของขวัญกับทุกท่านนะครับและอยากอยากจะให้ทุกท่านนั้นได้นำเอาประโยคที่มีค่ายิ่งได้รับพระราชทานมานี้ได้เป็นหลักปฏิบัติด้วยและดูมันสอดคล้อง กับ หน้าที่ของสมาคมมนุษยสัมพันธ์ด้วยนะครับ พระองค์ท่านรับสั่งสั้นๆสั้นจนกระทั่งผมจำได้ทุกถ้อยทุกคำที่ทรงเปล่งออกมาในวันนั้น ทรงก้ม พระเศียรลงมานะครับจ้องหน้าเสร็จแล้วกล่าวว่า ขอบใจนะ ที่จะมาช่วยฉันทำงาน แต่ขอบอกซะก่อนนะว่า มาช่วยฉันทำงานนั้น ฉันไม่มีอะไรจะให้ นอกจากความสุข ที่จะมีร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ประโยคนี้ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะประโยคแรกนั้นเป็นเงื่อนไขว่าการทำงานใดๆนั้นไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนมา และก็ไม่ได้พระราชทานอะไรแต่ความจริงได้พระราชทานมากมายก่ายกองนะครับผมไม่สามารถเจียรในในที่นี้ได้เพราะเมตตาสูงส่งยิ่งนัก แต่ประโยคที่สองเนี่ยยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่กว่าสิ่งของยิ่งกว่าเกียรติยศอะไรทั้งสิ้นเลยความสุขที่จะมีร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ที่สูงมาก ความสุขที่จะมีร่วมกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นผู้อื่นในเบื้องต้นนั้นคือเพื่อนร่วมชาติก่อน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานั้น ผมเกือบไม่มีเวลาที่จะนึกถึงตัวเองเพราะประโยคนี้เป็นประโยคนำทางของชีวิตแล้ว สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นจะนึกถึงคนอื่นก่อน และเอาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เสียสละอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นในการทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองดูเสมอก็ว่าเป็นสิ่งสูงส่งนะครับแต่แท้ที่จริงถ้าเหลียวกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่แท้ที่จริงเราทำให้กับตัวเราเอง เราทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นแล้วก็มีเพื่อนขึ้นมาอีกเยอะ ไปที่ไหนก็ได้รับการต้อนรับไปที่ไหนก็ได้รับความรักใคร่นะครับไม่มีศัตรูอะไร สักแห่งเดียวนะครับก็เป็นประโยชน์เบื้องต้นที่ตัวเองได้รับ การรักษาแผ่นดินรักษาดินน้ำลมไฟซึ่งแม้แต่เรื่องจินตลีลาที่แสดงเมื่อกี้นี้ก็สะท้อนออกมาถึงเรื่องลักษณะทรัพยากรธรรมชาติเรื่องน้ำเพราะว่าชีวิตนั้นก็ไม่พ้นดินน้ำลมไฟหรอกครับ การกล่าวมันว่าต้องเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองนั้น ดูเป็นประโยคที่ไกลตัวเหลือเกิน แต่แท้ที่จริงแผ่นดินของเราประเทศชาติของเรานั้นก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองถ้าไม่มีน้ำดินน้ำลมไฟก็เห็นจะไม่มีประเทศชาติอยู่ได้ และเอาจริงชีวิตของเราทุกชั่วทุกลมหายใจก็อาศัยแผ่นดินนี้แหละครับเป็นเครื่องยังชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นการรักษาประเทศนั้นก็คือรักษาดินน้ำลมไฟคือชีวิตของเราให้คงอยู่และไม่ใช่ประโยชน์แต่เฉพาะคนรุ่นเราเท่านั้น หากแต่ว่าต้องมองไปข้างหน้า รักษาไว้ให้เขาด้วยรักษาให้ลูกหลานของเราต่อไปด้วยเพราะเขาต้องการเหมือนกับเราเหมือนกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเหนื่อยมาหกสิบกว่าปีแล้วนะครับรักษาดินน้ำลมไฟไว้ให้เรา ในเหตุไฉนเราจึงนั่งอยู่เฉยๆ เป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่า เออาอะไรก็พึ่งพระบารมีเออาอะไรนึกถึงพระเจ้าอยู่หัวทำไมไม่ทรงทำอย่างนั้นทำไมยังทรงงานอยู่หรือเรื่องอะไรอยู่เอออยู่หรือเปล่าผมจะดุคนถามนั่นทุกครั้งเลยพระชนมายุแปดสิบกว่าแล้วจะให้ทรงงานอีกหรือทำไมไม่นึกว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรแล้วบ้างทำไมเราไม่ช่วยกันแบกแผ่นดินนี้ได้ตลอดไป ถ้ามือน้อยๆสองมือของเราเนี่ยนะทุกคนหกสิบกว่าล้านคนมือหกสิบกว่าล้านคู่ช่วยกันพยุงแผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้อยู่ได้ครับ และเมื่อแผ่นดินอยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับและผลที่สุดประโยชน์สุขที่ได้ทรงรับสั่งไว้นั้นก็เกิดกับตัวเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากจะชักชวนเหลือเกินนะครับ ให้ช่วยกันพยุงแผ่นดินนี้ไว้ จะทำอะไรก็ยั้งคิดสักนิดเถอะนะครับ มีหลายคนไม่เคยนึกถึงแผ่นดินเลย สามารถแสวงหาผลประโยชน์โดยใช้ความเห็นแก่ตัวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและผลสุดท้ายวันหนึ่งจะไม่มีแผ่นดินอยู่แล้ววันนั้นแหละครับอาจจะช้าไปแล้วสายไปแล้วที่จะรู้สึกก็ได้ เพราะฉะนั้น ผมอาจจะต้องขออภัยที่จะพูดเกินเหตุเกินเลยไปสักนิดหนึ่งแต่คิดว่าในโอกาสอย่างนี้ก็ขอ ได้กล่าวความรู้สึกซึ่งอยู่ในส่วนลึกของหัวใจในวันนี้จริงๆขอกราบขอบพระคุณครับทางสมาคมที่ให้เกียรติผม และ แต่ละครั้งนั้น ผมขอเรียนว่าแต่ละครั้งที่ได้รับรางวัล ผมนึกถึงคนอื่นด้วย เพราะว่างานนั้นที่ผมทำมาดูเสมอว่ามากมายแต่มันไม่สามารถสำเร็จได้หากไม่มีคนช่วย เพราะนั้นองค์กรต่างๆแม้กระทั่งองค์กรท่านเองผู้คนต่างๆที่อยู่รอบๆที่แต่ละครั้งเราไปขอความช่วยเหลือเขาร่วมมืออย่างดีเลยทำให้งานนั้นเกิดสำเร็จผมขอมอบรางวัลนี้ให้กับพวกที่ไม่ได้อยู่ในงานนี้แต่ว่าเขามีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยเผื่อแผ่ให้เขาทั้งหลายนี้ด้วยที่มีอยู่มากมายก่ายกองผมลำพังคนเดียวไม่สามารถจะทำอะไรสำเร็จได้ ขอบคุณให้เกียรติพิเศษสักนิดหนึ่งเอาปีสกอต ซึ่งเมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วผมเป็นเมื่อผมอายุสิบห้าตอนนี้คงบวกอายุผมได้แล้วนะครับว่าผมอายุเท่าไหร่ นะครับเมื่อ ห้าสิบหกปีที่แล้วตอนนั้นผมอายุสิบห้าผมได้เป่าปีสกอตอยู่อย่างนี้แล้ววันนี้ผมก็หวนระลึกกลับไปสู่วันนั้นอีก นะครับได้ท่านประธานท่านองค์มนตรีพลเอกวิจิตรซึ่งผมเรียกว่าพี่เสือ ได้เคยอยู่ในสนามรบด้วยกันตามที่เขาเขียนประวัติไว้ เคยเกือบจะเฉียดตายกันหลายหนแล้วนะครับเฉียดกับระเบิดมาก็ไม่รู้จะกี่ครั้ง ก็ยังไม่อยากเล่ารายละเอียดเลยนะครับแต่ว่าผลสุดท้าย วันนี้ท่านมาเป็นประธานมอบรางวัลให้กับตัวผมผมหวนกลับไปที่เรานั่งที่เขาค้อ นะครับวันนั้นท่านย่างเนื้อให้ผมรับประทานท่ามกลางเสียงปืนระงมรอบๆตัวหมดเลยนะครับพี่เสือก็ดูไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นย่างเนื้อกินเฉยเลยนะครับแล้วก็แจกให้ผมทานด้วย เห็นหน้าท่านอุปนายกแล้วนึกถึงพี่วิชาติลายถมยา นะครับท่านก็ร่วมเป็นร่วมตายที่จังหวัดน่าน พาผมขึ้นเรือบินบินไปลงไว้ในลาวถูกยิงออกมาด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เต็มไปด้วย ความระลึกถึงวันเก่าๆวันที่เคยผ่านมาซึ่งผมเจียวนายไม่หมดแต่นี่เพียงเพียงตัวอย่างเพื่อนๆพี่ๆนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ร่วมงานเมตตาผมจนกระทั่งผมมีวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอไปที่ยาวนานไปหน่อยขอบคุณครับ
นั่นก็คือความในใจของท่าน Dr Sumet ตันติเวชกุลในโอกาสที่ท่านได้รับรางวัลในครั้งนี้